สวัสดีค่ะ มาบ่อยมาบ่อย ช่วงนี้มาทุกวันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกัน เป็นแรงใจให้หน่อยจ้า วันนี้จะพามาชมเส้นทางสวยๆ พัทลุงตรังนะคะ เป็นเส้นทางที่ตัดผ่านเทือกเขาบรรทัดนะคะ มุ่งหน้าจากพัทลุงสู่ตรัง ตัดผ่านช่วงเขาที่เรียกว่าเขาพับผ้านะคะ จะเป็นเส้นทางที่เลียบภูเขาแล้วก็คดเคี้ยวตามริมทางนะคะ ตลอดเส้นทางก็จะได้เห็นธรรมชาติสวยงามนะคะ ป่าเขาลำเนาไพร มีแหล่งท่องเที่ยวหลายจุดให้ได้แวะท่องเที่ยวกันนะคะ แต่วันนี้จะพาแค่ชมเส้นทางนะคะ ใครแรงก็แซงไปก่อน เราจะชมเส้นทางสวยๆกันค่ะ เริ่มขึ้นภูเขาแล้วนะคะ เป็นตีนเขาแล้วนะคะ เส้นทางนี้ก็จะตัดผ่านภูเขานะคะ เทือกเขาบรรทัด เดินทางไปยังจังหวัดตรังนะคะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ใครแรง ใครแรงแซงเราไปเลย เราจะขับรถชมวิวนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นสวนนะคะ สวนยางพารา สวนปาล์ม และก็เป็นป่าดงดิบ ในบางช่วงนะคะ เรามารู้จักเทือกเขาบรรทัดคร่าวๆนะคะ เทือกเขาบรรทัดเป็นแหล่งรวมพืชพันธุ์ไม้และสัตว์ป่า ยังมีต้นน้ำหลายสายนะคะ ที่ไหลบ่าไปทั้งสองฝั่งนะคะ มีพื้นที่กว้าง 700,000 กว่าไร่นะคะ ครอบคลุมถึง 4 จังหวัด ก็มีสงขลา พัทลุง ตรัง และสตูลนะคะ สวยงามมากค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ใจถึงใจเราจะไปหากันนะคะ ช่วงนี้ก็ขอฝากหน่อยนะคะ จะมีคลิปลงบ่อย ก็ขอแรงใจจากเพื่อนพ้องน้องพี่ลูกหลานนะคะ